เอยโย hello guys what's up dude สวัสดีเหล่านักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปที่เมืองแอตแลนติสกัน ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากครับทุกคน ถ้าทุกคนดูคลิปนี้ อันดับแรกเลยนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่แกนลีฟนะครับ แกนลีฟเนี่ยมันจะตั้งอยู่หลังเกาะลอสลิดหรือข้างเกาะฟอร์ซเคนนะทุกคน ก็เป็นจุดตัดนะครับ ทีนี้พอทุกคนมาถึงแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยไปที่เรือโจรสลัดทุกคน นี่ครับ ว่ายน้ำไป แล้วก็ขึ้นมาคุยกับ แจ็คสเปโร่ครับ นี่เลยกัปตันเรือ พอเราคุยเนี่ยให้เลือกหัวข้อที่2นะทุกคน อันนี้เนี่ยผมทำไปแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำเนี่ยให้เลือกหัวข้อที่2 แล้วมันจะให้เรานะครับจ่ายเงิน 10,000 พอเราจ่ายเงิน 10,000 แล้วเนี่ยก็ทำสิ่งต่อไปได้เลยครับทุกคน ก็คือการไปเกาะฟอร์ซเคนนั่นเองนะครับ คือตอนนี้เนี่ยถ้า ใครแบบ save ไว้เกาะใหม่หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะ คือตอนนี้มันยังไม่มี NPC ที่เอาไว้เสกเรือนะทุกคน คือยังไม่มีครับ คือต้องมี game pass อะแต่ในอนาคตคิดว่าน่าจะมีแน่นอนทุกคน พอดีผมมี game pass เสกเรืออยู่ ผมก็จะ ลองเสกดูไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า โอเคทุกคนมัน spawn ได้ครับ แต่ว่าจะต้องออกมา spawn กลางทะเลนะ โอเค ผมก็ได้เรือมาละ ผมก็จะเดินทางไปที่เกาะฟอร์ซเคนครับ ภารกิจของมันเนี่ยให้เราทำอะไรใช่ไหม ก็คือให้เรานะครับสับคันโยก โอเค ทุกคนเนี่ยสับตามผมได้เลยนะ เรียงลำดับได้เลย จริงๆไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้ แต่ถ้าเรียงลำดับเนี่ยมันจะสะดวกครับ ก็คืออันดับแรกนะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ กลางเกาะครับ นี่เข้ามาหน้าถ้ำ แต่ทุกคนนะครับก็จะเจอกับคันโยกอันแรก ก็สามารถกระโดดไปสับได้เลย ต่อไปครับ อันที่2 กระโดดขึ้นเรือ แล้วก็ขี่มาตรงร้านค้าครับ ปึ๊บ แล้วก็ตรงร้านค้าเนี่ยจะเห็น คันโยกครับ อันที่2ก็สับไป แล้วก็อันที่3นะครับ นี่มันจะอยู่บริเวณของร้านค้าสกิน ก็ให้เรานะครับเดินมา แล้วก็มาสับที่ตรงนี้ แล้วก็ต่อไปครับจุดที่4 จุดที่4เนี่ยจะอยู่บริเวณของ หลังน้ำตกบ่อปลาทองครับ นี่เลย เนี่ยครับ มาถึงละ ก็ นี่พอเราทะลุน้ำตกมาก็จะเจอกับคันโยกครับ ก็สับไป แล้วก็อันที่5นะครับ อันสุดท้ายเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงสะพานแขวนครับทุกคน นี่เลยครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายครับ กระโดดข้ามมา เราก็จะเจอกับบันได เราก็ขึ้นบันไดนี้ไปทุกคน เราก็จะเจอกับสะพานแล้วครับ โอเค นี่ เห็นสะพานไหมทุกคน ปึ๊บ อ่ะ คันโยกนะครับ อันสุดท้ายเนี่ย ก็จะอยู่บริเวณหัวสะพานนี้เลยครับ ก็สามารถสับไปได้เลย แล้วก็กระโดดลงมาตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็หันจอนิดนึง นี่ เห็นตรงนี้ไหมทุกคน กระโดดลงมาครับ อ่ะ แล้วก็เข้าห้องนี้มา ทีนี้เราก็จะเจอกับ TNT ครับทุกคน เราก็สามารถเก็บ TNT มาได้เลย นี่ เก็บมาแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ให้เราทำอะไรครับ ก็ให้เราเนี่ยกลับไปที่แกนลีฟใหม่ ถ้าทุกคนกลับมาถึงแกนลีฟแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยใส่ถังออกซิเจนนะครับ แล้วก็นี่เลยตีนกบ ก็คือเป็นชุดประดาน้ำนั่นแหละ แล้วก็โดดลงไปได้เลยครับ อ่ะ ทีนี้ก็ให้เรานะครับทำการมองหาปราสาท นี่เลยเราก็จะเจอกับปราสาทนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าประตูเนี่ยมันมีก้อนหินปิดอยู่ใช่ไหม ก็ให้เรานะครับเอา TNT ที่เราได้มาเนี่ยไปจุดครับทุกคน นี่มาตรงกลางประตูเลยนะ มันก็จะมีให้เราจุดครับ เราก็กด E จุดไปได้เลย หลังจากเราวาง TNT แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยถอยหลังมา ตรงบันไดนะครับ มันจะมีคันโยกให้เราสับครับ เราก็สับระเบิดประตูได้เลย บึ้ม นี่เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับว่ายเข้าไปข้างใน ดำลงมาข้างล่างครับ เราจะเจอกับปะการังสีเขียว แล้วก็เดินหน้าต่อครับ แล้วก็มุดขึ้นข้างบน ทีนี้เราจะมาห้องห้องหนึ่ง แล้วเราก็จะเจอกับหัวใจของซุดนะครับ หัวใจของซุดเนี่ยหลังจากเราเก็บมาแล้วอ่ะ มันจะบอกว่าคือมันเข้าตัวเราถาวรเลยนะ อ่ะนี่ครับ เก็บมาปุ๊บ ก็จะได้มาอยู่ในตัวแบบนี้เลย แล้วทีนี้ผมก็ยังไม่สามารถหาทางออกจากที่นี่ได้ครับทุกคน แบบปกตินะ ก็คือหลังจากทุกคนได้มาแล้วอะ อ่ะ ถ้าทุกคนกดใช้นะครับ มันจะมีลำแสงเนี่ยยิงไปที่ทางออก จริงๆมันไม่เชิงว่ายิงไปที่ทางออกหรอก มันยิงไปที่จุดที่ต้องใช้หัวใจจุดนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ จุดที่ต้องใช้หัวใจดวงนี้ นี่ครับ แบบนี้ แต่ทีเนี้ยไอ้ห้องเนี้ยมันออกยังไง คือผมยังไม่สามารถหาทางออกแบบปกติได้นะ เพราะว่าดำน้ำลงไปเนี่ย อ่ะ เรากลับไปที่ปะการังของเราใช่ปะ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกำแพงของเรานะครับ มันมีหินกลับมาปิดแล้ว เนี่ยเอา TNT ขึ้นมา ก็ไม่มีที่ให้เราจุดนะ เนี่ยทุกคน เนี่ยมันชี้ไปทางเนี้ย เอา TNT จุดก็ไม่ได้ครับ ผมลองแล้วนะ อันเนี้ยคือประเด็นหลักเลยว่าเราจะใช้วิธีในการออกแบบคนปกติเนี่ย มันออกยังไง เท่าที่ลองสำรวจดูในห้อง ผมก็ยังไม่เห็นคันโยกนะ ประตูก็กระโดดเข้าไม่ได้ครับ ใครรู้เนี่ย ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ หรือตอนนี้มันยังไม่มีก็ไม่รู้นะทุกคน แต่อนาคตก็คิดว่าน่าจะมีนะ ก็ไม่รู้อะทุกคน ซึ่งผมก็ใช้เทคนิคผมก็แล้วกัน ก็คือถอดถังออกซิเจนออกครับ พอเราถอดเสร็จปุ๊บ ก็กระโดดลงน้ำได้เลย แล้วก็ปล่อยให้หลอดออกซิเจนมันหมดครับ เรียบร้อย โอเค หลังจากที่เราปล่อยเราตุยไปแล้วใช่ไหม ก็ให้เรานะครับ ขับเรือกลับมาที่แกนลิฟต์อีกหนึ่งรอบ แล้วทีนี้ครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเอาหัวใจที่เราได้มานะครับ เข้ามาใส่ไว้ในตัว จริงๆไม่ต้องใส่ไว้ในตัวก็ได้ แค่ถือครับ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ มันจะมีรอยร้าวอยู่ตรงนี้นะ เกาะที่มี mermaid เนี่ยครับ จริงๆกดปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ชี้มาเองแหละ อ่ะ ก็ให้เรามายืนครับ แล้วก็กดตรงรอยร้าว รอ cooldown แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค กดปุ๊บ มันก็จะ warp เรามาที่แอตแลนติสเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แค่นี้เลยครับ ง่ายๆ ง่ายไหม ง่ายแหละ แค่แบบวุ่นวายนิดหน่อย ก็มีเพียงเท่านี้เลยทุกคนสำหรับการเข้ามาในแอตแลนติสนะครับ แล้วเราเข้ามาในนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องมานั่งแก้ puzzle ต่างๆนะครับ ของแอตแลนติสอีกด้วย ก็มีเยอะเลยทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะครับ ถ้าทุกคนมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย